หนูก็ซื้อ377ไว้16ใบ
ถูกหมดเลย
ไอ้มัน337
ไอ้ใบสีอ่ะ
แต่ว่าประมาณนี้ว่าสองชั้น
พันประมาณเนี้ยสองชั้นได้ไหม
ลวดลาย
ไอ้พานใหญ่กว่านี้อ่ะ
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เขียนได้ นี่อันนี้ก็ได้
นี่เขาเรียกกี่นิ้วเห็นไหม
อันนี้พี่ข้างข้างแก
เดี๋ยว ถ้าเอาพานให้
เดี๋ยวพานให้เราส่งให้อีกทีหนึง จะได้ดูพานเนาะ
เอาวันไหนคะ
พรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้ได้ไหม
ลูกก็ได้มาในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เคยสองพันดำเนินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลูกจะทำอะไร สี่คู่ คือปู่ย่า คู่นี้
ก็มีสองชั้นก็แปลว่าชั้นแรกแล้วก็ชั้นสอง ชั้นสอง ที่ผมชั้นมันขึ้น
เป็นโชคลาภ
แต่ว่าทำแค่แบบลวดลายมันเฉยๆเอาอย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ย
เขาเคยทำแบบใบสีแบบใหญ่ๆอ่ะ
มันเป็นน้องเลยมั้งที่
เขาจับ
หรือจะโทรหาเขาก็ได้แต่เราไม่เอาเอง เพราะว่ากลัวว่ามันยาก
ทุกคนรับแสงบารมีจากปู่นะ ทางนี้นะ
รับแสงนะครับรับแสงรับแสง
โชคลาภเป็นไหลมาเทมาเงินไหลร่ำรวยมหาเศรษฐี จะมีไม่ใช่ไม่ลำบากนะลูกเอ้ย มีปู่มาช่วยนะ ทุกคนปังปังทุกงวดนะ
ปู่ไปสื่อกับแม่นะ งวดที่แล้วถูก6ใบ แล้วก็งวดเนี่ย16ใบ
อื้อหือ
ไม่รู้เป็นอะไรกับเลข6หรือเปล่า
ถูก16 ใบ
ใช่ ไปสื่อนะคะไปสื่อในเพจแหละแล้วแม่แล้วปู่ก็จะบอกว่า ผ่านแม่ว่าให้ซื้อเลขนี้เรียกให้หนูไปซื้อ
16 ใบ
เมื่อวานตำรวจมาด้วยเขาบอกให้ไปย้ายรถด้วย
ทำอะไรกันนะด้วยจิตใจนะลูกตั้งจิตใจอันบริสุทธิ์ คือบารมีของปู่ลงมาช่วยเหลือ คนที่นี่และคน คิดดูคน ที่อื่นก็มานะไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวนะลูก เพราะปู่เปิดบารมีให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับพญานาคเนี่ยท่านจะเปิดทรัพย์สินเงินตราให้ลูกหลาน สัจจะวาจานะจำไว้ลูก สัจจะวาจานี้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคำพูดอะไรอย่าโกหก ปู่ท่านไม่ชอบคนโกหกจำไว้นะลูก ไม่ว่าเรื่องอะไร เราจะผิดสัจจะไม่ได้เลย กับเทพเทวดาจำไว้ลูก และทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเอง ไม่ว่าหน้าที่การงานการเงิน คนเราดี ก็มีเทพเทวดาที่ดีลงมาโปรด จำไว้นะลูก คำนี้ สัจจะวาจาบารมีลูก ไม่ผิดสัจจะไม่ผิดวาจาเป็นอันประเสริฐนะลูกนะ
สาธุสาธุสาธุ ได้ยินข่าว ถูก ลอตเตอรี่เยอะเลยครับ
งวดที่แล้ว6ใบค่ะ
อืม
แล้วก็ปู่จะมาผ่านร่างแม่ก็คือผ่านแบบแล้วแม่เรียกให้หนูไปซื้อ
อืม
เหมือนให้ซื้อเลขนี้นะหนูก็จะไปกดในลอตเตอรี่พลัส
ครับ
ของเป๋าตังอะค่ะ
อืม
งวดที่แล้วก็6ใบก็คือ4478น่าจะเป็นเพจของที่นี่ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็งวดนี้ ก็มันจะเป็นเพจที่นี่เหมือนกันแต่เหมือนของอีกเพจหนึ่ง
อืม
เป็นยอดวิว337แล้วก็4ไอ้974
อืม อืม
หนูก็ซื้อ377ไว้16ใบ
ถูกหมดเลย
ไอ้337 พูดผิดค่ะใช่16ใบถูกหมดเลย
ครับ อืมโอ้โห
เนี่ยผ่าน
วันนี้ก็เลย เดินทางมาแก้บน
ล่างใช่ก็คือหนูขอไม่ได้ว่าแก้หรอกมาขอท่าน
อืมอันนี้ก็มาขอต่อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็นั่นแหละก็ ถ้ารอบต่อไปก็บอกว่าจะทำบายศรีมาให้
อืม
พญานาค2คู่เอ้ยคู่หนึ่งแล้วก็บายศรีปกติแล้วก็
ครับ
เครื่องสักการะบูชาใช่
ครับผมขอบคุณครับโอ้โหถูก
ใช่
สองงวดเลยนะครับเนาะงวดละ6ใบแล้วก็16ใบนะครับ
อันนี้ต้องเชื่อเพราะว่าปู่ให้เป็นแบบ
ครับ
ให้โชคลาภจริงๆ
ใช่ครับ
นะ แล้วก็อย่าขายราคาแพงเกินไป เพราะมนุษย์มันไม่ค่อยมีเงิน ปู่เนี่ยเรารู้ จิตสัมผัสนี่นะมาเนี่ย ต้องให้สวยของเทพเทวดาไม่ใช่เอา หมากพลูลาขึ้นลามาขายอย่างนี้ไม่ได้ วันนั้นปู่เข้ามาเนี่ยโมโหจัดเลย แต่ว่า
พญาเกศท่านฝากมา ครับผม
อันนี้กลับหรือยังฮะกลับหรือยังกลับแล้วไข่ไปกินหยิบไข่ไปหนึ่งถุงได้ไข่ดิบนะแจกฟรีครับผม เหนื่อยสักพักนะคุณป้านะค่อยๆเดินไปจะมีเชือกจับ ได้ เที่ยวนี้ดีกว่าเที่ยวที่แล้วนะแนวเดินดีหน่อยนี้
152นะครับ หลังจากที่
ใช่ใช่ครับเข้าไปชมได้นะวันนี้เข้าชมได้
ถูกมา 2งวดงวดละ6ใบแล้วก็ 16 ใบ
นะฮะ แต่ว่าไปจุดธูปข้างในได้จุดตรงนี้แล้วก็เข้าไปชมไปสวดขอพรได้นะฮะมีบัตร
นี่คือ 152นะครับ
ก็กิโล เดินแป๊บเดียวพี่ประมาณ20 นาที เดินไปเรื่อยๆนะ
นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เชิงอนุรักษ์นะครับชมต้นไม้ชม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1ธันวาคม68 นี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ